พี่ก็เป็นช่างเสริมสวยนะคะ ไปเสริมจมูกทำดั้งมา นี่นะว่าจะเป็นสิวหัวดำเนี่ยเยอะมากเลยที่จมูก พี่จะบีบนี่พี่ก็ไม่กล้าโหพอจับหน้ามานี่คือหน้าสัก
แม่ค้านะมันเป็นอะไรที่แบบหน้ามันมาก คือแต่งหน้าเนี่ยไม่ติดเลย แล้วยังมีสิวเซียนแบบว่าเป็นเม็ดเล็กๆขาวๆว่าเยอะมากเลยอะแล้วก็แบบบีบ แต่มันก็ไม่ออกแล้วมันก็แบบแดงเป็นจ้ำๆอะ
พี่ทำงานโรงงานค่ะ เราเป็นผู้หญิงอ่ะก็รักสวยรักงาม ชอบแต่งหน้า ทั้งฝุ่นทั้งคนก็เยอะแล้วความร้อนอีกมันทำให้หน้าพี่มันมาก แล้วมันก็ยิ่งแบบรู้สึกว่าเริ่มมีสิวอุดตัน สิวเซียนนี่ปะทุขึ้นมา แต่พอมาเจอเนี่ย NAKIZ ครีมลอกสิวเซียนตัวเนี้ยติดใจอ่ะ ในกล่องเนี่ยเขาจะมีมาให้สองอย่างแบบนี้ เป็นหลอดเจลแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีเป็นกระดาษให้ เวลาเราใช้อ่ะเราก็เอาตัวครีมเนี่ยทาไปตรงบริเวณที่มันเป็นสิวอ่ะแล้วก็เอากระดาษเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยมาแปะแปะให้เนียนเลยให้ให้แบบเรียบๆเลยนะ ทิ้งเอาไว้ก่อนสัก สิบถึงสิบห้า นาที แค่นั้นเอง แล้วเวลาลอกนะให้ลอกย้อนรูขุมขนขึ้นไป โอ้โห บอกได้เลยว่าสิวเซียนนี่หลุดกระจาย
หน้าพี่นะดูชุ่มชื่นแล้วก็ใสขึ้นเลยครีมลอกสิวเสี้ยนที่พี่ต้องมีติดบ้านไว้เลยนะอาทิตย์หนึ่งพี่ใช้สองครั้งโอ้โหสิวพี่นี่นะออกมานะเป็นตอๆเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย
แต่ว่าตอนนี้พี่ใช้ครีมลอกสิวเซียน NAKIZ Lively Nose อยู่ คือมันใช้ดีมาก แล้วก็แบบมันได้ใจพี่มากเลย เพราะว่ามันลอกได้ทั้งหน้า แก้ม คาง ขมับ จมูก คือแบบขุดยันล่างจริงอ่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะ คนที่แพ้ง่ายก็ใช้ได้ แล้วหลอดหนึ่งนะ ใช้ได้นานมาก ใช้ได้หลายครั้ง หลังจากที่พี่ลองใช้ตัวนี้มาแล้วอ่ะ ตอนนี้พี่ก็แต่งหน้าติดทนมากขึ้นนะ เออ พี่ก็ชอบอ่ะ